กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจของบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณยายผันนะครับ คุณยายผันเพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยฝันแม่นนะครับ แอดมินก็เลยมีความสนใจนะครับสำหรับงวดวันที่1มีนาคม 2566 นะครับ คุณยายผันเพิ่นฝันแบบใดก็ให้ท่านผู้ชมไปตีความฝันนำกันเด้อครับ เด้อ เพื่อตัวเลขความฝันของคุณยายผันอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับ เด้อโดยการกดไลค์กดแชร์ผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับ เด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขโชคลาภกับความฝันของคุณยายผันนำกันเนาะครับเนาะ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงคุณยายสบายดีบ่
โอ้ยปวดนอนเขามาจะ
บ่ครับ
หาหมอ
ไปหาหมอสิครับที่แยกครับคุณบ่ เพื่ออนามัย
บ่นี่อนามัย
อ๋ออนามัยบ้านมหาชัยนี่เนาะครับเนาะ
เออ แต่ก็ได้ละพ่อใหญ่
เพิ่นยังบ่ตื่นอยู่ครับ
โว้ นอนจะได้คือนอน
<laughs> เป็นหยังคุณยายไปหาหมอ
โอ้ยหม
เพิ่นว่าจังไดครับ
อนัดไปเฮ็ดใบอัน นะ
ครับ
ใบเงินคนละ เออใบสแกน
อืมครับ
ใบหน้าอสม เขาสิเพิ่มเงินเดือนขึ้นให้ อะไรไปสแกนไหม
ครับกลางเว้นเนี่ยแนมบ่เห็นนะบ่ยาย บ่เห็นเลย
ไม่ สาวพาไปอะค่ะ
บ่ครับ เป็นไงคุณยายฝันดีบ่
โอ้ยก็ว่า ดีอยู่ค่ะจักสิแม่นทั้งบ่แม่นเด็กเขียนเลย
ครับ ครับ
ก็ฝันมาจังซี่ ที่แรกนั้น ฝันว่าตะยันยางมาไอ้เทิงผู้พุ่นมาแต่หน้าผู้
โอ้ตายันบ่ครับ
ยางมาเขาว่าเขาว่าตะยันมาแล้วตะยันมาแล้ว เขาเลย ไปเงียงมือสิแม่นอีหลี
ครับ
เรายางมาบัดนี้เขาเลยว่า ยางมาจักมาหยังข่อยว่า มานำเบิ่งคืนแล้วเราว่า มาเยี่ยมเบิ่ง ว่า เราบอกว่า วันนี้เราว่า เราว่ามันบ่มีแนวกินเด้มาเท่านั้นข่อยว่า นี่ก็จางดอกเรา คนละย่านเล่าอัน ว่าข่อยไปเล่นไหมความคิดน่ะ ความฝันข่อยละว่าสิมาเอากบข่อยว่า กบอันนั้นละหลายหลายหลายเสียนข่อยก็คูบเอาคูบเอาคูบเอาเต็มกำข่อยไปกับหลาน
ครับ
วันนี้ข่อยก็เอาใส่ถุง เอาใส่ถุงรถ ลงไปบัด แต่ย่านสิว่ากูไปเล่นแล้วเขาว่า ย่านเราให้ ไปวันนี้มีแตะกบใหญ่บัด ก็จับเอาคูบเอาคูบเอา คูบเอาวะได้พ่วงใหญ่บัด เราไปหำได้เราเขาว่ามาบัดแต่ย่านเราก็กลับคืน ข่อยก็มา ปิงจังมันหลายบัดนี้ห่มสลาบน้ำแข็งข่อยเนี่ย
ปึง
เออปิง มันสิข่อยแบบ โอ้ยข่อยก็ โอ้ยข่อยคือย่านปิงแท้ข่อยว่าเขาจังตัดออกมันหยังแต่ว่าข่อยฝันจะเตือบ่เป็นเลขปิงมันจะเป็นขวัญเงิน
ครับ
คันปิงจับข่อยข่อยสิได้เงินได้ไอ้เซียน
อ๋อครับ
อันนี้
อืม
มันจับหักมีแต่ปิงน้อยบ่มีปิงใหญ่ปิงตัวน้อยๆหลายเขาก็ตั้งขวดออกตั้งจับมันก็ไต่ขึ้นมาจับ
บ้านเฮาก็ว่าปิงเข็มบ่ครับอ๋อเป็นปิงเข็ม
นั่นล่ะ แต่ว่าข่อยฝันหังเป็นขวัญเงินแต่เก่า ข่อยตีเป็นเลขบาทนี่ก็เลยว่าเก้ากบอันก็เก้าเนาะ 985บ่ข่อยวางเสร็จละ
ครับ
958ข่อยคิดได้ค่ะแม่นข่อยซื้อ
อืม คุณยายตีเป็น985นี่แม่นบ่ครับ
ข่อยเลยว่าข่อยสิซื้ออันนั้นซื้อตัวนั้นล่ะคันแม่นลอตเตอรี่มา ข่อยซื้อข่อยว่า มันหนักบ่มา บ่มาเลยสิช้าซื้อหวยใต้ดินเหมือนตัวเนาะ แต่ว่า ออกจากงัวหลายอันโอ้ปิงหลายอันนั้นเขาปัดปิงออกเขาเล่นกันไปเขาเหล่างัวให้แบบสี่โต งัว อันนี้ก็ควรเงิน
ครับ
ขันงัวแดงแดงงัวแดงงัวหยัง ควร
จะเป็นขวัญเงินแม่นบ่
เงิน เออเป็นเงิน
ครับ
แต่ว่าเขาว่ามันสิแม่นตัวใดอยู่
มันสิแม่นตัวใดล่ะครับ
ข่อยบ่คิดว่าเจ้าให้ ฝันให้หยังเด้
ครับ
บ่ได้เกี่ยวกันกับเจ้าข่อยก็ฝันอยู่กับข่อย แต่ข่อยรู้ว่าข่อยมัก985ข่อย กบกับสิเก้าปิงกับแปดเนาะ
ครับ 985นะครับ
985 958นี่ล่ะกลับไปกลับมา
ครับ ให้กลับไปกลับมานะครับเนาะตีจากความฝันเนาะครับเนาะ
ข่อยฝันว่า เท่านั้นแล้วข่อยก็ฮู้เมื่อ
ยายอยู่นะครับ
อ้าวก็ว่า เป็นจั่งใดเนาะ
ตีกษัตริย์นะยาย ตีกษัตริย์นะ985ตัวเดียวเลยแม่นบ่
เออเก้า เก้า ปิงก็สิเป็นแปดตัวเนาะ
ครับ
กบ จำบ่ได้นะ
กบเป็นเก้าจังซี่บ่ครับ
กบเป็นเก้าก็สิเป็นกบเก้า
ฝันเห็นปิงก่อนฝันเห็นกบ
บ่เอากบลงไปจับเอากบนั่นปิงหล่นห่มใส่บัดนี้
ครับ อืมครับ
กับทั้งปัดปิงออก มันก็ที่ตัวเดียวนี่แล้วมันกลับกันเนาะ958 985ตัวเดียวนี่แหละ ซื้อกลับไปกลับมาล่ะ
ซื้อกลับไปกลับมานะครับเนาะ
บ่กลับก็ได้เนาะคือเลขสามตัวนี่คันตัวใดอยู่ทางหน้าทางหลังก็สร้างคันมันออก
ครับ
985มันสิถือกโลด นะบ่ถือ ตรงก็ถือโต๊ดจังซี่นะ
ครับ ภายในสามตัวนี่บ่ครับ985 859บ่ครับให้สลับกันจังซี่บ่ครับ
985 958
958อ๋อครับแต่ว่าเก่าไป
เอาเก้าขึ้นมา
อ๋อเก่าขึ้นหน้าเนาะครับเนาะ
958 985สิ มักที่แน่ๆคือ958
โอ้ตัวมักบ่ครับตัวมักเนี่ย958
เพราะว่าข่อยจะกำกบอยู่ในมือเป็นพวงอยู่ เคลื่อนสองมาฝันจังซี่ได้แบบนี้
ครับ
ฝันว่าไปข่อยว่าไว้ได้น้องวานไปทางคุ้มน้อยก่อน อุ้ยบุญก็พออุ้ยพิมพ์พออุ้ยพิมพ์เพิ่นเสียโตแล้วล่ะแต่เฮือนเก่าก็อยู่
ครับ ผมเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วอืมครับ
ยังแต่เมีย
ครับ
บัดนี้เพิ่นเราไปก้านอึ้งมาผัวกับเมียไปก้านอึ้งมาเพิ่นน่ะ
ครับ
ฮักเพลงข่อยแต่เก่าข่อยไปเพิ่นละว่ามาเอาอึ้งไปต้มมาเอาอึ้งไปต้มเพิ่นว่า ท่านมาเอาอึ้งไปต้มเพิ่นว่า อึ้งอันนั้นเราเป็นถุงไอเซียน
ครับ
หักเบิ้งถุงอึ้งถุงอึ้งตัวใหญ่นี่บัดค่อยไปเบิ้งก็คือเป็นลูกอึ้งอยู่เป็นเงียบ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 เพิ่นละว่าเอานี่ล่ะเอา4ถุงข่อยว่า ถุงเท่าใดล่ะพ่ออุ้ยข่อยว่าถุงละ10ล่ะว่า
อืมถุงละ10 บาท อืม
อันนี้เป็นโตได้ไอ้หักจักสิแมนหรือบ่แมน
ครับ
เมียผัดว่าถุงละซิว <laughs> เมียน่ะบอกเป็นโตบังผัวน่ะว่าถุงละ10ล่ะว่า
อันนี้เป็นความฝันเนาะ ครับ
ฝันข่อยฝัน
ครับ
ข่อยมีแต่ได้น้ำฝันดอกก็จะว่าข่อยตีออกตี บ่ออกน่ะนะ
ครับ
มันที่ตรงหรือบ่ตรงหั่นนะ เพราะว่าบ่ได้เห็นเขาเอาตัวเลขให้ มันจะว่าจังซี่ แม่อุ้ยนั่นว่าแล้วนางอยู่แล้วว่าถุงละซิวล่ะว่า ผัวล่ะว่าถุงละ10 บาทล่ะว่า เอาโลดล่ะว่าคนละเอา4ถุงไว้เซียน เอา 4ถุง
เอาสี่ถุงบ่ครับ
เอา4ถุงหนึ่งข่อยว่า เอาโลด
10 บาท1001บ่ครับเนาะ
10เลย10 บาท
โอ้ <laughs> บ่เอา 01แล้วครับเนาะ
<laughs>
<laughs> เอา 10
กะกลับกันคือเก้านอกกันเนี่ยกลับ
ครับ
ให้ซื้อสี่เทื่อก่อนข่อยซื้อ410มันออก411ผิดแต้มเดียว
โอ้แต่เสียดายนะครับ
บะ ซื้อใบเดียวพอมันคันข่อยซื้อหลายใบมันสิถืออยู่
ครับ แสดงว่าคุณยายกับฝันแม่นด้วยนี่
ข่อยฝันแม่นอยู่เด้
ครับ
คันฝันว่า ข่อยจนตีออกคันงัวกับปิงนั่นเป็นขวนเงินคันข่อยฝันน่ะ
ครับ
บ่ได้อันนึงก็ได้อันนึง
จะมีโชคนะบ่ครับ อืม
มีคนเอาของมาให้ข่อยเขาเอาเงินหรือว่าอีหยังอีหยังนี่ล่ะที่ได้
ครับ
คันข่อยเอาน่ะคันข่อยเอาพวกเขาเอามา พวก
บ่ได้อย่างไหนก็ได้อย่างหนึ่งอ๋อครับ
ข่อยจะ
แม่นบ่ได้จากโชคลาภกับลูกหลานเอาเงินมาให้สิบ่ครับอืม
ก็สิเป็นจังซั่น ข่อยว่า นี่ล่ะข่อยมักเลขสองตัวนี่ล่ะธรรมดามักคิดใส่เลขบ่ทันได้ออกคลิปเด้ไอ้เซียนเนาะ
ครับ
กับ01
ยายมักตัวใดที่สุดในความฝัน
ในความฝันบอก
ครับ
ก็มัก958แล้วก็ มัก401
401เนาะครับเนาะ
ข่อยหักที่ซื้อตัวนี้ มื้ออื่นน่ะ
ซื้อจะได้ครับ
ตัวนี้แหละตัวข่อยบอกเจ้านี่
ครับ 401 958นี่นะครับเนาะ ฝันอะไรจะขึ้นนะครับเนี่ย
ฝันคืนวันที่26นี่นะ
อ๋อฝันไวๆเนาะครับเนาะ ฝันเมื่อวานเนี่ย
ธรรมดาข่อยฝันน่ะ4 มื้อไอเซียน
ครับ
4 มื้อเลขออก4 มื้อเลขออกจังซี่นะ
จำผมได้ยินเนาะ <laughs> ผมก็ยังงงว่าคุณยายจะจำเสียงผมได้
เพิ่นข่อยจำเจ้าอันเว้าแต่เงินผู้เล่น
ครับ
เสียงไอเซียนเด้ไอเซียนมาหยัง ว่าบ่เคยเห็นมาเนาะ
ครับหลายปีเนาะครับนะผมก็ได้มาประมาณ2-3 ปีเพิ่นได้ครับเนี่ย
แม่
ครับก็เป็นตัวเลขของคุณยายบอกให้ฟังเนาะยายเนาะ
จ้า
ครับ
โอ้ยออกแน่เนาะข่อยว่า
ครับ
ว่าสิได้เงินซื้อสู่หลานกินแน่
ครับ
ทำไมข่อยซื้อซื้อนี้ข่อยซื้อบ่หลายดอก
ก็ได้ ครับ คือตามกำลังเนาะครับเนาะ
10 คูณ 10 20 คูณ 20ไปจังซั่นแหล้วข่อย
ครับ
ถือเรื่อยอยู่ดิ ลอตเตอรี่นี่สองเทื่อแล้วข่อยเป็น
บ่ครับ
จังมันเป็นยังไงมันออกตัวเดียวเนาะ
อืม
มันบ่ฝันนำนะแม่ฝันแล้วเฮามาซื้อแล้วมันก็บ่ฝันจังซี่นะ
ครับฟันทีเดียวคือเป็นตัวเลขเลยครับ
เขาว่าสิฝันเมื่อคืน <laughs> แต่ก่อยเสียงข่อยนอนบ่หลับ มันคิดบ่ข่อยว่าเนาะ
<laughs>
นอนบ่หลับเลย แต่เก่ามันคือข่อยฝันจังซี่คือมื้อเจ้ามาเว้าข่อยฝันแล้ว
ครับ
ก็ไปซื้อเลขจังซี่ ก็ฝันมามีคนเอาของให้โลดได้
จะมีโชคแม่นบ่ครับ
แล้วก็เว้าขอโทษว่า ขี้นี่ก็
ครับ
คิ้วขนาด คันขี้ผู้อื่นน่ะมันติดนำมือนำหยังข่อยเช็ดบ่ออก รับประกันได้
เป๊ะบ่ครับ
เออ คันขี้ข่อยได้บัด ไปขี้ออก คันขี้ใส่หลุม เฮาเอาแนวปกไว้ก็ได้ ได้เสียเงินแต่ว่าได้ของ แน่ปานนั้นเด้ เก่าแต่เก่าว่า คันขี้ออกไปซื่อๆ นี่ คนเห็นคนหยังเห็น เสียเงิน ก็เป็นขี้เจ้าของนั่นเสียเงินเลย คันเป็นขี้ผู้อื่นมาขี้ใส่ เทื่อนั้นก็กับฝัน จักดอกว่าเจ้าของสิถืกเลข เขาเอางัวให้แล้ว มื้อใหม่มาแล้วฝันว่าหลานมาขี้ใส่เนาะ เอาละ
ขี้ใส่ยายน่ะบ่ครับ
เออ เอาหลานมานั่งในตักรถ มันขี้เต็มตักข่อยนะ
ครับ
บาดข่อยตื่นขึ้นมื้อใหม่ ก็ยันโยนเงินใส่นี่ล่ะ แล้วมาแต่ไปทำงาน แล้วน้องอย่าปอง แล้วมาโยนเงินใส่อันตักข่อยหม่องขี้นะแม่
ครับ
6,000 โอ้ย อย่างน้อกูฝันว่าเด็กน้อยขี้ใส่
เลขมันออกยังไง
จักโลข่อยลืม
<laughs> ลืมนะ มันหลายปีเนาะครับ
เออ เนาะ มันหลายปี
ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายผันนะครับ คุณยายผันเพิ่นให้งวดแรกนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ ตัวเลขความฝันของคุณยายผันก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับ เด้อ เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภ ตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทาง การลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆ ก่อนลงทุนเด้อครับ เด้อ ครับท่านผู้ชม แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ โชคดีตลอดปีและตลอดไป อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้โชคๆ มั่นๆ กับทุกคนเด้อครับ เด้อ สวัสดีครับ